สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามา อัปเดตบ้านนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวยกสูงนะครับ มีเนื้อที่ 80 ตารางวานะครับ อยู่ในโครงการหมู่บ้านวาสนาดีรีสอร์ทนะครับนี่ครับ ก็อยู่ในเขตตำบลเกาะพลับพลานะครับอำเภอ เมืองราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรี นี่ครับ เป็นบ้านชั้นเดียวยกสูงนะครับ ก็ สภาพก็ อยู่อาศัยได้อยู่พอสมควรนะครับ ก็มีการตกแต่งทาสี ใหม่เพิ่มเติมก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับเป็นโครงการหมู่บ้านที่ ไม่แออัดนะครับ มีไม่กี่หลังเองนะครับผม นี่ครับประตูรั้วก็ แนวรั้วรอบขอบชิดนะครับ แล้วก็มีสวนนะครับ เพื่อนบ้านข้างเคียงก็ ส่วนมากจะเป็นข้าราชการครูนะครับ นี่ครับเป็นบ้านชั้นเดียวยกสูงแบบนี้เลยนะครับผมก็ มีจัดสวนไว้ตกแต่งไว้ได้สวยงามนะครับ ระเบียงรั้วก็เป็น ผสมผสานกับไม้นะครับ นี่ครับ ถนนเข้าหมู่บ้านก็เป็นถนนกว้างนะครับ ก็ถนนกว้างสวยดีนะครับผมตรงนี้จะเป็นโซนที่พื้นที่สวนเล็กๆนะครับ ก็จอดรถได้2คันคันหนึ่งนะครับ ก็ซ้อนกันได้อยู่นะครับผม นี่ครับก็ดูจากสภาพดินก็เป็นดินสวนดีนะครับ ดูจากพริกก็ดก ดีพอสมควรนะครับ ก็จะมีต้นไม้ประดับสวนอยู่เล็กน้อยนะครับ ตัวบ้านตรงนี้นะครับมีทั้งหมด 3 ห้องนะครับ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ 1 ห้องครัวนะครับ ก็ เป็นบ้านมือสองนะครับ เผื่อ ใครท่านใดสนใจอยากอยู่ใกล้ในเขตอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ ก็แนะนำหลังนี้เลยนะครับ นี่ครับ เนื้อที่ 80 ตารางวานะครับ ขายปรับราคาลดลงนะครับ เหลือ 1,850,000 บาทนะครับ นี่ครับ ภายในตัวบ้านก็ตกแต่งด้วย ไม้นะครับ ก็มีตกแต่งด้วย ลวดลายไม้ได้สวยงามพอสมควรนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็มาปรับปรุงนะครับ ปรับปรุง เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเกิดจะอยู่อาศัยเลยก็ได้นะครับ มีประตูเด็กเหล็กดัดพร้อมนะครับ นี่ครับ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็น 1 ห้องนอนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็น 1 ห้องนอน นี่ครับ ก็สภาพสีลอกพอสมควรนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับ มาดูว่า จะทำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ 1 ห้องนอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีก 1 ห้องนอนเช่นกันนะครับ ตรงข้ามกันนะครับ อยู่ข้างระเบียงที่จอดรถนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีก 1 ห้องนอนใหญ่นะครับ เผื่อใครท่านใดสนใจอยากมีบ้านนะครับ ใกล้ตัวเมืองนะครับ อยู่ใกล้ อุทยานเขางูเพียงประมาณสัก 3 กิโลได้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นห้องโถง หน้าบ้านตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราให้ดูห้องน้ำนะครับ 1 ห้องน้ำนะครับ นี่ครับก็เป็นห้องน้ำอาบ ในพื้นที่เดียวนะครับ ก็ ต้องมา ปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงทาสีใหม่ก็จะดูสวยงามใหม่ยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับผม ห้องครัวก็อยู่ด้านหลังบ้านนะครับ ก็จะมี ประตูระเบียงหลังบ้าน ลงไปได้นะครับ ด้านข้างนะครับพอดีกุญแจล็อกนะครับ ก็มีประตูชำรุดบ้างนะครับ ก็ตามสภาพบ้านนะครับ เป็นบ้านมือสองเผื่อ ใครท่านใดสนใจนะครับ ก็ มาตกแต่งซื้อเพิ่มเติมอยู่อาศัยได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกหนึ่งห้องนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีก หนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ก็เผื่อมีลูกๆนะครับ หลายคนนะครับ ก็ มีห้องนอนอยู่3ห้องนะครับ ก็อยู่ได้ครอบครัว ลูกหลายคนได้เลยนะครับผมนี่ครับ ก็มีสีลอกบางส่วนนะครับ นี่ครับก็จะมี ถ้าจะให้ดีทาสีใหม่ก็จะได้เป็นบ้านใหม่เลยนะครับ ท่านใดสนใจบ้านตรงนี้นะครับ ก็ให้ดูรายละเอียดนะครับ ดูเพดานดูฝ้านะครับ ว่ามีรอย น้ำรั่วหรือไม่นะครับ ไม่มีนะครับผมจากที่ผมดูก็ไม่มีนะครับ นี่ครับก็จะให้ดูรายละเอียดกันคร่าวๆนะครับ สนใจจริงก็ต้องมาดูกัน อีกทีนะครับผม นี่ครับ ที่ดิน 80 ตารางวานะครับ ก็ขายอยู่ที่ 1,850,000 บาทนะครับ เพื่อนบ้านข้างเคียงก็ เป็นข้าราชการครูนะครับ ตัวบ้านของเราก็จะหันไปทางทิศเหนือนะครับ หน้าบ้านจะเป็นทิศเหนือก็ไม่มีบ้าน อะไรมากนะครับ ก็มีไม่กี่หลังนะครับ ตรงโครงการนี้ถนนกว้างนะครับรถสวนกันได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านข้างนะครับ นี่ครับก็จะให้ดู บริเวณ รอบบ้านนะครับว่า ให้กันได้ตัดสินใจกันง่ายขึ้นนะครับ ด้านข้างของเราตรงนี้นะครับ ก็จะมีสวนนะครับ มีสวน ต้นไม้ ด้านข้างบ้านด้วยนะครับ ห่างจากตัวเมืองราชบุรีก็อยู่ประมาณสัก 7-8 กิโลได้นะครับ ก็วิ่งไม่ไกลนะครับ อยู่ใกล้กับร้านอาหารเพลินพุงด้วยนะครับผมก็ สะดวกสบายนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ มี ผนังน้ำตกให้ชมด้วยนะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับ บ้านตรงนี้นะครับ พอดีเจ้าของอยากส่งต่อนะครับ เป็นราชการครูเช่นกันนะครับ ได้ย้าย ไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยอยากขายต่อนะครับ ในราคา 1,850,000 บาทนะครับ มีแนวรั้วด้านข้างนะครับ ก็จะมีพังชำรุดบ้างนะครับ ผมนี่ครับก็ต้องมาตกแต่งทำใหม่นะครับ ระบบปั๊มน้ำทั้งแท้งน้ำก็ยังอยู่นะครับ ถังน้ำนะครับ ก็ ท่านใดสนใจหลังบ้านก็จะเห็นวิวอุทยานเขางูด้วยนะครับนี่ครับตามสภาพโดยรวมก็ ปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ ก็อยู่ได้เลยนะครับผม ที่ตัวบ้านตรงนี้ก็จะไม่มีส่วนกลางอะไรนะครับ ก็จะเป็นบ้านโครงการไม่ใหญ่นะครับ มีไม่กี่หลังนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่ 088 นะครับ 452 ครับ 1768 กับผมเพชรปัญญานะครับผมปรับราคาลดลงจากราคา 2 ล้านนะครับ เหลือ 1,850,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม สวัสดีครับ